ก็สวัสดีครับผมกับบรรยากาศยามแลงครับผม กับอีกหนึ่งอาชีพวิถีป่าหน้าครับผม ในการเลี้ยงหนูพุก ก็ฮอดเวลาสิให้อาหารของเราผม ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมจักหน่อยกับผมกับฟาร์มหนูพุกของ Niyam Khnthiban ครับผม ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผมเป็นการผสมครับผม ก็จะล่อให้อาหารเขาครับผม ผมก็จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งกับหนู ที่ออกใหม่นะผมเนาะ ในเมื่อคลิปผ่านๆมาครับผม ที่ผมเคยลงไว้ครับผม ได้ช่วยจะว่าแม่พันธุ์ออกมาสามมือครับผมจะพาพี่พาน้องไปจวดจานน้ำกันผมว่ามันสิตัวใหญ่จำม่ำคือเก่าบ่ครับผม หรือมันสิอ้วนเบลงเทิงครับผม อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับผม เป็นบ่อผสมฮะ นี่ครับพี่น้องฮะ คลิปนี้ผมเคยลงแล้วเนาะผมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่เดี๋ยวครับผม ที่ว่าคลิปก่อนเขาบอกบ่ได้เบิ่งนำกันนะผมเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเบิ่งแล้วครับผม ว่าหลังจากที่ลงคลิปไป วันที่ยี่สิบครับผม อันนี้หามือครับผมพี่น้อง เป็นไงฮะ ใหญ่บ่ครับผม กำลังแลนกำลังข้านมึนๆเลยครับผม หุ่นแล้วครับผม คลิปนี้พี่น้องก็เคยเห็นแล้วนะผมเนาะกับลูกหนูที่ว่าออกมาสามมือฮะ ในวันที่ยี่สิบ ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าครับผมพี่น้องครับผม เป็นไงฮะจำมั่มอ้วนบ่ครับผม ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับผม นี่คือกันครับผม โอ้ กำลังนอนเลยครับผม มันก็เป็นวิถีอาชีพ บ้านนาเนาะผมเนาะ กับการเลี้ยงหนูพุก หรือหนูฟาร์มครับผม ก็เลี้ยงง่ายๆครับผมในการออกลูกแต่ละครั้ง บางครั้งมันอาจจะออกประมาณอยู่ที่สิบตัวสิบสองตัวที่ผมเคยเลี้ยงมาแล้วครับผมบางทีก็ออกแค่หนึ่งตัวก็มีครับผมในช่วงแต่ละระยะแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันครับผม พี่น้อง ท่านใดที่สนใจเด้อครับผมก็พูดคุยสอบถามกันได้ครับผมแล้วอาจจะเป็นทางเฟซ เพจ YouTube ในชื่อ Niyam Khnthiban นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มสิค่ำแล้วผมก็จะให้อาหารหนูไปเรื่อยครับผมในแต่ละบ่อแต่ละบ่อฮะที่เปิดไว้ครับผม ก็สิเหลือลงนอกอีกครับผม ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สาระกับผมกับอีกแนวทางอีกอาชีพหนึ่ง ก็พูดคุยสอบถาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งซับตะไคร้ให้กับ Niyam Khnthiban ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม